สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JainRawiss อีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำว่าเราเนี่ยใช้หนังสืออะไรบ้าง แล้วก็มีเทคนิคในการทำข้อสอบยังไงที่ทำให้เราเนี่ยสอบ TOEIC ได้ เก้าร้อยสี่สิบ คะแนน ก็สำหรับรอบนี้นะเราสอบที่ญี่ปุ่นเป็นรอบที่สอง ก็คือรอบแรกเนี่ยเราสอบที่ไทยไปเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว ตอนที่เราเพิ่งเรียนจบ พอรอบที่สองรอบเนี้ยรอบแรกคะแนนมันหมดอายุไปแล้ว เราก็เลยสอบใหม่อีกรอบ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นคะแนนไว้ให้ตรงนี้นะ ก็คือจะเห็นได้ว่า part การฟังของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงกว่า part grammar เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยได้ทวน grammar เยอะก็เลยอาจจะทำให้ไม่แม่น grammar ด้วยหนังสือเล่มแรกที่เราจะมาแนะนำนะก็คือสำหรับคนที่ไม่เคยสอบ TOEIC มาก่อนเลยเราก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ ก็คือเล่มของ Barron's นะสำหรับเล่มนี้เราอะใช้ไปเมื่อตอนที่เราสอบ TOEIC ครั้งแรก แต่ครั้งที่สองก็คือไม่ได้อ่านเพราะว่าเอ่อเนื้อหาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะง่าย คือเขาจะเน้นเหมือนให้เรารู้จักว่าเอ่อข้อสอบ TOEIC เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็เอ่อโดยส่วนใหญ่เนี่ยแต่ละ part เนี่ยมันแบ่งยังไงบ้าง มีข้อสอบประเภทไหนออกบ้าง แล้วก็เป็นการทวนพวกเนื้อหาที่เกี่ยวกับ TOEIC ภาษาอังกฤษ grammar พื้นฐานต่างๆ ไปด้วยในตัว ก็สำหรับใครที่ไม่เคยสอบ TOEIC มาก่อนเลย ก็จะแนะนำให้เริ่มจากเล่มนี้ก่อน ก็จะเข้าใจได้ง่ายสำหรับเล่มที่สองก็คือเล่มนี้เลย Tactics TOEIC นะสำหรับเล่มนี้เราอ่ะคิดว่าเราชอบมากๆ คือรอบแรกอ่ะเราก็ได้อ่านเล่มนี้ไป พออ่านเล่มนี้ไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาอ่ะสามารถที่จะสรุปตัว grammar ที่เป็นจุดสำคัญ point หลักๆที่เราชอบผิด เช่นแบบลงท้ายด้วย ly จะต้องเป็นอะไร เป็น adjective ไหม adverb ไหม หรือว่ามันมีข้อยกเว้นพิเศษอะไรบ้าง อันนี้ก็จะสรุปออกมาได้ค่อนข้างที่จะดี เออแล้วก็เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับการที่แบบใช้ทวนแบบเร็วๆ ก่อนที่จะเข้าไปเริ่มทำข้อสอบจริงๆ แบบเหมือนกับทำแบบจับเวลาอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะช่วยทวนแล้วก็ย้ำเตือนจุดที่เรามักจะผิด หรือว่าจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดได้ ชุดถัดไปนะที่เราอยากจะมาแนะนำแล้วก็เป็นเล่มหลักๆที่เราใช้ในการเตรียมสอบครั้งนี้เลยก็คือบุกทะลวงข้อสอบ reading และก็ listening นะสำหรับชุดนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นผ่านตากันมันเยอะคือเล่มค่อนข้างหนา แต่ว่าเราอ่ะไม่มีตัวเล่มอยู่ด้วยเพราะว่าหนังสือทั้งหมดที่เราพูดถึงเนี่ยเราให้คนอื่นหรือไม่ก็เราให้เพื่อนยืมอยู่นะ ก็คือสำหรับเล่มเนี้ยเราอ่ะจะใช้จับข้อจับเวลาทำข้อสอบแบบจริงๆแล้วเราจะปริ้นกระดาษคำตอบที่เป็นแบบของ TOEIC เลยเอ่อออกมาแล้วก็มาลองฝนจริงๆเลยนะ จะได้รู้ว่าเราเราใช้เวลาในการทำข้อสอบเท่าไหร่ ใช้เวลาในการฝนเท่าไหร่ เบ็ดเสร็จแล้วแล้วมันจะทันไหม คือสิ่งที่เรากังวลที่สุดก็คือการทำไม่ทันมากกว่าการทำไม่ได้นะทุกคน เรารู้สึกว่าสำหรับ TOEIC เนี่ยมันไม่ได้ยากมากจนถึงกับอ่านไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนจะเป็นคือทุกคนจะทำข้อสอบไม่ทันสำหรับเราเนี่ยเราก็เลยมีเทคนิคในการทำข้อสอบ part reading กับ part grammar อยู่ คือเราอ่ะจะเอ่อทำตรง part reading ก่อน แล้วเราค่อยมาทำ grammar เพราะเรารู้สึกว่าเรามั่นใจว่าเราอ่ะอ่านรู้เรื่องแน่ๆ แต่แค่ grammar เนี่ยเราไม่มั่นใจว่า เราจะตอบมันได้ถูกจริงๆไหม มันก็อาจจะมีเอ่อ grammar บางตัวที่มันแบบต้องจำ เราไม่แน่ใจว่าเราจะตอบได้ถูกไหม แต่ว่า reading เนี่ย ถ้าเราอ่านรู้เรื่องเนี่ย ยังไงเราก็น่าจะตอบมันได้ถูกแน่นอน เราก็เลยไปให้เวลากับตรง reading ก่อน ก็คือเราจะเปิดไปทำ part reading ให้เสร็จทั้งหมดเลย แล้วเราค่อยวนกลับมาทำ grammar ในช่วงสุดท้ายแบบเร็วๆ คือ grammar ถ้ามันจำได้มันก็ตอบได้อยู่แล้ว แต่ถ้ามันจำไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากมั่วใช่ไหม เราก็เลยคิดว่าใช้เวลาแค่นิดหน่อยในการทำ grammar ตอนสุดท้ายอย่างเร็วๆ เท่าที่เราจะจำได้ แล้วก็ส่วน part reading เนี่ยให้เวลาในการอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจมันเยอะๆ เราคิดว่ามันน่าจะตอบได้ เราก็จะใช้เทคนิคนี้ ส่วน part listening เนี่ยเราคิดว่า วิธีการเอ่อเทคนิคของเราเนี่ยก็คือก่อนที่ช่วงที่เขาอธิบายโจทย์หรือว่าช่วงที่เขามีตัวอย่างเนี่ย เราก็จะข้ามไปอ่านพวกข้อสอบคำถามหรือว่าคำตอบของข้อถัดๆไปไว้ก่อน เพื่อที่จะบอกว่าเออเราเนี่ยต้องจับจุดฟังแล้วต้องหาอะไร เขาจะถามเกี่ยวกับอะไร เราจะได้ตอบมันได้อย่างถูกต้อง อีกส่วนหนึ่งก็คือพอถ้าสมมติว่าข้อนี้เราฟังจบไปแล้วเนี่ย แล้วเราตอบไม่ได้หรือเราตอบได้ก็ตาม เราก็จะตอบแล้วก็ถือว่าข้อนี้เนี่ยจบไปเลย เช่นถ้าเขาเอ่อพูดมาเราฟังไม่รู้เรื่อง แล้วเราตอบไม่ได้อย่าก็อย่าไปคิดวนเกี่ยวกับข้อนั้นอยู่แบบนั้น แล้วก็จะถึงเวลาข้อถัดไปแล้วคือข้อนี้จบจบมั่วไปเลย แล้วก็ข้อถัดไปก็คือตั้งใจฟังอย่าเสียสมาธิ อย่าไปคิดถึงสิ่งที่มันจบไปแล้วเราทำไม่ได้ มันก็จะเสียในข้อถัดๆไปต่อไปเรื่อยๆนะ อีกเล่มนึงที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ advance ขึ้นมากว่าเล่มเอ่อตัว TOEIC Listening กับ TOEIC Reading นะ ก็คือเล่มของ Kaplan เล่มม่วงอันนี้นะ คือเล่มเนี้ย เราเอ่อทำเรารู้สึกว่ามันดีตรงที่เขาอะจะมีเว็บไซต์ให้เราเข้าไป แล้วเราก็สามารถที่จะเหมือนเป็นกระดาษคำตอบ แล้วก็กดติ๊กติ๊กติ๊กตัวข้อสอบ แล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บเรากดอะเขาจะคำนวณคะแนนออกมาให้เราสำหรับเล่มนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะข้อสอบค่อนข้างที่จะยาก คือเราไม่แนะนำให้เอ่อ ทำเล่มนี้ก่อนเล่มสีฟ้ากับเล่มสีชมพูเท่าไหร่ ถ้ายังไม่เคยสอบ TOEIC มาก่อน เพราะว่ามันอาจจะท้อใจได้นะ แต่ว่าสำหรับใครที่เคยสอบมาแล้วได้คะแนนประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วอยากจะอัพคะแนนขึ้นไปอีกนะ เรารู้สึกว่าพอทำเล่มนี้แล้วอะพอไปเจอข้อสอบจริงๆอะมันแบบตกใจ เอ้า ข้อสอบจริงๆง่ายจังแบบรู้สึกเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วมันเป็นอย่างนั้นไปเลย เล่มสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือเล่มนี้เป็นเล่มเดียวที่เราถืออยู่ในมือตอนนี้ เพราะว่าเอ่อเล่มนี้เราไม่ได้ให้ใครยืมไปเนาะ ส่วนเล่มอื่นก็คือแจกจ่ายแล้วก็ให้คนอื่นยืมไปหมดแล้ว สำหรับเล่มเนี้ยคือเอาจริงๆแทบไม่ได้อ่านเลย แต่ว่าเล่มเนี้ย เราไปดูมาว่ารีวิวมันค่อนข้างที่จะดีก็เลยซื้อมาไว้ก่อน เล่มนี้เขาก็จะเป็นเหมือนกับสรุปคำศัพท์ว่า เอ่อ day one เราท่องคำศัพท์อะไรบ้าง ก็คือแบ่งเป็นหมวดหมวดไป เช่น หมวดเรื่องนี้คือเกี่ยวกับการสมัครงาน หมวดเรื่องนี้คือเกี่ยวกับ เอ่อ ภัยพิบัติการป้องกันภัยหรืออะไรอย่างนี้ ก็คือเรารู้สึกว่ามันอาจจะช่วยในการทำข้อสอบ ให้เราทำข้อสอบได้รู้เรื่องขึ้น part การอ่านดีขึ้น ก็ประมาณเท่านี้นะ รีวิวคร่าวๆสำหรับเราก็คือเน้นทำข้อสอบเยอะๆ แล้วก็จับเวลาจริง คือปัญหาของเราเรารู้สึกว่ามันคือการทำไม่ทันจริงๆสำหรับการสอบรอบแรก ที่เราได้ แปดร้อยสี่สิบ เนี่ย คือเราทำข้อสอบไม่ทันใน part การอ่าน คือไม่ได้ทำเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งใจที่จะเอ่อทำให้มันทัน แล้วก็พอรอบนี้เนี่ยเราทำครบจบหมดเลย ก็การรีวิวครั้งนี้ก็คืออาจจะเหมาะกับคนที่ค่อนข้างที่จะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาแล้ว ส่วนถ้าสมมติเจาะรายละเอียดลึกว่าเออเราเริ่มเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองมายังไง แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษมาเรื่อยๆยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเนาะ คือความจริงเนี่ยด้วย part listening เนี่ย เออเราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการฟังภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เราเริ่มเข้ามหาวิทยาลัยเลย เพราะว่าตอนนั้นนะอยากพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็เลยพยายามเอ่อดู YouTube แล้วก็ทำอะไรก็ตามที่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมตัวเองให้เป็นภาษาอังกฤษก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวว่าเราเรียนภาษาอังกฤษยังไงมาด้วยตัวเองบ้าง ก็สำหรับครั้งนี้ก็เร็วๆ เน้นรีวิวหนังสือคร่าวๆให้ทุกคนไปตามๆกันได้ แล้วก็เอ่อก่อนที่จะซื้อก็ทุกคนก็อาจจะเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าไปดูรีวิวอีกทีนึงว่ามันเหมาะกับเราไหมเนาะ ก็เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย